โอเค เอาล่ะ คลิปนี้เราก็จะมาสุ่มผลให้ดูกันเลย โอเค ก็มันจะเป็นทางด้านเซิร์ฟที่มันมีหิมะตก ก็นั่นแหละ สุ่มผล จะได้ โอ้ ผลแดง Stop Eagle Eat Bra โอเค เราก็จะมาสุ่มผลกันต่อเลย ก็มาดูกัน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็กด Follow ก็เราจะมาสุ่มผลแบบที่เราต้องไปเลือกเซิร์ฟหาด้วยนะทุกคน เผื่อเราต้องอยากได้แบบผล บางทีเราก็ได้กล่องแบบการันตีขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆได้บาง Ember Dragon จะถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีและเราก็ได้ผลบาเรีย What the fuck bruh โอเค เราก็จะมาสุ่มผลกันต่อเลยในอีเวนต์ Merry Christmas ก็เป็นทางด้านผลสกินคิซึเนะ โอเค เราจะได้ไหม โอ้โห ได้เป็นแมกมา บรา โคตรดี กูดเลย โอเค ให้หมอนี่แล้วกัน โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่เสกหมาดำมาเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าหมวยดำ ก็เราจะมาทำการตีหมวยดำกันเลย <laughs> คุมหมวยดำ เออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวมันตาย คือเราต้องการผ้าคลุม โอเค โอเค จะดรอปไหม ไม่ดรอปว่ะ ดรอปแต่ดาร์กแฟรกเมนต์ ก็ได้มา 1,500 โอ้ 1,600 ก็โอเค เดี๋ยวไปสุ่มผลกันต่อ โอเค เรามาสุ่มกันต่อ ยิงปืนใส่มันก่อน โอเค เหมือนว่าแคนดี้เรายังไม่ได้ฟาร์มนะ Let's go List โอ้โห ผลเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูเป็นอะไรกับผลอีโก้วะเนี่ย จะกลายเป็นนกแล้ว โอเค เราจะมาสุ่มแบบปกติให้ดูกันเลย ก็อันนี้เป็นโลก 3 แบบปกติให้ดูเลย โอเค Let's go Let's go โอ้โห แม่งอย่างเกลือ โอ้ อันนี้สปิน โอ้ GG โอเค เราก็จะมาดู เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผลล็อกเก็ต กูมาดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค เราจะมาสุ่มผลกันเลย โอเค พอดีมันดีเลย์นิดหน่อย โอ้โห โอ้โห ภาพ โอ้โห มันดีเลย์เลยอันนี้ โอเค มาดูกันว่าเราจะได้ของดีไหม เนื่องจากภาพโหลดช้า ได้ดิ โอ้โห กองมา กองมา โอ้ กองมา เบอร์ดราก้อน เบอร์ดราก้อน คิซึเนะก็ได้ คิซึเนะ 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 บรา
Ew! Dude! What the fuck?
บรา โคตรเกลือ โอเค เรามาสุ่มผลกันต่อเลย เนื่องจากเมื่อกี้นี้เราเกลือ เราได้ผลอีโก้มา แม่งกูจะกลายเป็นนกแล้ว จะแปลงร่างแล้วตอนนี้ โอ้โห แถมภาพคือมันโหลดช้ายังไงไม่รู้อะ ตอนเข้าเกมมาสุ่มผล แล้วได้ไดมอนด์มา บรา โอ้โห ไปไลท์นิ่งก็ดีจริงกว่าเด้อ โอเค มาดูรอบนี้กันว่าเราจะเกลือหรือเราจะดวงดีกัน โอเค เหลือ 900 แล้ว อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะดรอปเพิ่มอีกไหม หรือว่ามันจะหยุดแค่นี้ ก็มาดู เราก็ดูว่า โอ้โห แมกมาอีกแล้ว แม่ง อิมแพคเลย บรา โอเค เปิดสกิลมาก่อน โอเค ดูว่าเราจะได้ไหม ของดี Let's go เพราะของน่าจะดีกว่า โอ้โห ผลคิซึเนะ บรา Holy shit.